สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเครื่องมือตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากในการเทรดทองคำนะครับ ก็คือ Demarker Indicator จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาเนี่ย โอ้โห มันมีกลยุทธ์ใช้เยอะมากเลยครับ ตั้ง สิบ แบบ
ใช่ค่ะ เยอะจริง
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะเจาะลึกทำความเข้าใจกันจริง ๆ ว่า Demarker มันทำงานยังไง ไม่ใช่แค่เอ่อ overbought oversold พื้นฐานที่เรารู้ๆกัน แต่จะไปดูเทคนิคที่มันแบบซับซ้อนขึ้น อย่างพวก divergence หรือว่าการยืนยัน breakout อะไรพวกเนี้ยครับ ว่าข้อมูลเขาแนะนำยังไงบ้าง
ๆ ค่ะ ดีเลยค่ะ
เหมือนกับว่าเรากำลังจะแกะคู่มูลปฏิบัติกันเลยนะ มีรายละเอียดทั้งเอ่อการตั้งค่า จุดเข้าจุดออก time frame ที่แนะนำเอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึก Demarker สำหรับเทรดทองกันเลยดีกว่า
ค่ะ ก็ Demarker เนี่ยจริง ๆ แล้วมันจัดเป็น oscillator ประเภทหนึ่งนะคะ หน้าที่หลักๆ เลยก็คือวัดโมเมนตัม หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือวัดว่าแรงซื้อแรงขายในตลาดตอนนั้นน่ะ มันมันมากน้อยแค่ไหนกำลังเป็นยังไง การที่เรารู้หลาย ๆ กลยุทธ์เนี่ยมันสำคัญมากนะ เพราะว่าไม่มีกลยุทธ์ไหนที่แบบโอ้โห ใช้ได้ดีทุกสถานการณ์ การรู้หลาย ๆ แบบมันช่วยให้เราเลือกใช้หรือเอ่อปรับให้มันเข้ากับสภาพตลาดทองคำได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เนาะ
ใช่เลยครับ ตลาดมันไม่เหมือนเดิมตลอดเวลาเนาะอืม งั้นเราลองมาจัดกลุ่มกลยุทธ์พวกนี้ดูไหมครับ เอาแบบตามลักษณะการใช้งาน เริ่มจากกลุ่มที่เอ่อคนส่วนใหญ่น่าจะนึกถึงก่อน เวลาพูดถึง oscillator ก็คือกลุ่มที่ใช้หาจังหวะกลับตัว หรือใช้ตอนตลาดไม่ค่อยมีเทรนด์
เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ กลยุทธ์ที่basic สุด ๆ ในกลุ่มนี้ก็ต้องเป็นคลาสสิก Demarker Overbought Oversold อันนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ หนึ่ง ในข้อมูลที่เราดูมานะคะ หลักการก็ตามชื่อเลยค่ะ ง่ายๆ ถ้า Demarker มันวิ่งขึ้นไปสูง ๆ หน่อยเกินระดับ ศูนย์จุดเจ็ด ก็มองว่า อืม ซื้อมากไปแล้วนะ Overbought เป็นสัญญาณเตือนว่า เอ๊ะ อาจจะกลับตัวลงหรือหาจังหวะ short ได้ กลับกันถ้ามันลงไปต่ำกว่า ศูนย์จุดสาม ก็คือขายมากเกินไป Oversold ก็เตรียมมองหาโอกาส long ค่ะ
อ๋อ ครับครับ แต่จากข้อมูลที่ดูมาเนี่ย เหมือนกับว่าเราจะเข้าเทรดทันทีที่มันแตะ ศูนย์จุดเจ็ด หรือ ศูนย์จุดสาม ไม่ได้ใช่ไหมครับ ต้องรออะไรก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้สำคัญมากคือต้องรอให้ Demarker มันเลี้ยวกลับออกจากโซนนั้นๆก่อน เช่นถ้าจะ long นะคะ ก็ต้องรอให้มันตัดขึ้นมาจากโซนต่ำกว่า ศูนย์จุดสาม ได้ก่อน แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีแท่งเทียนบวกมายืนยันด้วย อาจจะเป็นแท่งเขียวสวยๆ หรือรูปแบบที่มันบอกว่า เออ แรงซื้อมาแล้วนะ ส่วนถ้าจะ short ก็รอให้มันตัดลงมาจากโซนสูงกว่า ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็มีแท่งเทียนลบยืนยันค่ะ
สำหรับวิธีนี้ข้อมูลแนะนำว่าไงบ้าง
ค่ะ stop loss เนี่ยเขาแนะนำให้วางเลยจุดสวิงล่าสุดไปนิดหน่อยค่ะ อาจจะ swing high หรือ swing low ก่อนหน้าบวกไปสัก สิบถึงสิบห้า pips ส่วนเป้าทำกำไรหรือ take profit ก็อาจจะมองที่ระดับกลางๆ คือ ศูนย์จุดห้า หรือดูแนวรับแนวต้านถัดไปก็ได้ค่ะ
โอเคครับ แต่กลยุทธ์พื้นฐานแบบนี้มันก็ต้องมีข้อควรระวังเหมือนกันใช่ไหมครับ เห็นในข้อมูลก็มีเตือนไว้
มีค่ะ มีแน่นอน จุดที่ต้องระวังมาก ๆ เลยก็คือในช่วงที่ตลาดมันมีโมเมนตัมแรงจัดๆอะค่ะ หรือเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนมาก ๆ สัญญาณ overbought oversold แบบคลาสสิกเนี่ยเอ่อบางทีมันมาช้า หรือให้สัญญาณหลอกได้บ่อย ราคาอาจจะวิ่งแบบ overbought ค้างอยู่นานมากกว่าจะยอมลง หรือบางทีก็ไม่ลง แต่เป็นการพักแล้วไปต่อตามเทรนด์เดิมก็มี เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้กลยุทธ์นี้เดี่ยวๆเลยในตลาดที่เป็นเทรนด์แรงๆเนี่ย อาจจะ อืม เสี่ยงไปหน่อยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ประเด็นเรื่องความเสี่ยงในตลาดเทรนด์แรง ทีนี้มันมีอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ดูจะคล้ายๆกัน อยู่ในกลุ่มหาจังหวะกลับตัว หรือใช้ตอนตลาดแกว่งๆ คือ Demarker Mean Reversion อันนี้ มันต่างจากแบบคลาสสิกเมื่อกี้ยังไงครับ
Mean reversion จะเอ่อจะเน้นไปที่การเดิมพันว่าราคาเนี่ยมันจะวิ่งกลับเข้าหาค่ากลางหรือค่าเฉลี่ยของมัน หลักการก็คือเราจะรอให้ demarker มันวิ่งเข้าไปในโซนที่เรียกว่าสุดขั้วหรือ extreme เลย อาจจะสูงกว่า ศูนย์จุดแปด หรือต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง ไปเลย แสดงว่าตลาดมันเบี่ยงเบนไปจากภาวะปกติมากๆแล้ว แล้วเราก็รอจังหวะที่ demarker มันเริ่มแบบ ดูเหมือนจะหมดแรงไปต่อทางนั้นแล้วอะค่ะ เริ่มหักหัวกลับเข้าหาโซนกลางๆแถว ศูนย์จุดห้า พอเห็นสัญญาณแบบนั้นเราก็เข้าเทรดสวนทางกับทิศทางก่อนหน้านั้นเลย
อหรือหักหัวลงนิด ๆ เราก็หาจังหวะ short สวนลงมาหา ศูนย์จุดห้า แบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย
โอ้โห ฟังดูเสี่ยงเหมือนกันนะ การจัดการความเสี่ยงสำหรับวิธีนี้แหละครับ
เสี่ยงกว่าแน่นอนค่ะ เพราะมันเป็นการเทรดสวนแนวโน้มระยะสั้นมาก ๆ เลย ดังนั้น stop loss นี่สำคัญสุด ๆ อาจจะต้องตั้งเลยเผื่อเลยค่ะ เช่น ถ้าราคามันยังฝืนวิ่งไปทาง extreme เดิมต่อ หรือ demarker ดันทำจุดสูงสุดต่ำสุดใหม่ต่ออีกก็ต้องยอม ส่วน take profit ก็จะมองแค่แถว ๆ ค่ากลางค่ะ ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก กลยุทธ์นี้มันจะเหมาะกับตลาดที่แบบแกว่งตัวในกรอบหรือ range bound ที่ค่อนข้างชัดเจนมากกว่าค่ะ
เข้าใจครับ นอกจากรอให้มันไปสุดๆ แล้วค่อยสวน ยังมีวิธีอื่นอีกไหมครับ ในการมองสัญญาณกลับตัว ข้อมูลมีพูดถึง Demarker Momentum Fade ด้วย
มีค่ะ Momentum Fade นี่จะคล้ายๆ Mean Reversion นะคะ แต่จะจับจังหวะที่เอ่อละเอียดขึ้นมาอีกหน่อย คือเราจะสังเกตตอนที่ Demarker มันเข้าไปค้างอยู่ในโซน Overbought ศูนย์จุดเจ็ด หรือ Oversold ศูนย์จุดสาม สักพักหนึ่ง อาจจะสัก สาม แท่งเทียนขึ้นไป แล้วมันเริ่มมีอาการแบบนิ่ง ๆอะค่ะ ไม่ยอมทำจุดสูงสุดหรือต่ำสุดใหม่ต่อ หรือเริ่มจะหักหัวกลับนิด ๆ อันนี้เป็นสัญญาณว่าโมเมนตัมที่เคยแรงๆก่อนหน้านี้ มันเริ่มจะจางหรือแผ่วลงแล้ว
อ๋อ พอเห็นว่าแรงมันเริ่มตก ก็ค่อยหาจังหวะเข้าเทรดสวนทาง โดยต้องรอยืนยันจากแท่งเทียนบนกราฟราคาจริงด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องรอ price action ยืนยันเสมอ แล้วก็ต้องเข้าใจว่า อันนี้ก็ยังเป็นการเทรดสวนเทรนด์ระยะสั้นอยู่ดี ความเสี่ยงก็ยังมี แต่มันก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่แบบอยากจะจับจังหวะตอนที่ราคามันพักตัว หรือเริ่มเริ่มจะกลับตัวค่ะ
โห การมองสัญญาณกลับตัวจากตัว Demarker เองนี่ น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ยังมีอีกแบบหนึ่งที่ข้อมูลพูดถึงคือ Demarker Divergence อันนี้เหมือนจะเป็นสัญญาณที่เทรดเดอร์หลายคนให้ความสำคัญมากเลย
ถูกต้องค่ะ divergence นี่คลาสสิกเลย มันคือความขัดแย้งกันระหว่างสิ่งที่ราคาทำกับสิ่งที่ indicator ทำ หลักๆก็มี สอง แบบนะคะ คือ bullish divergence อันนี้จะเกิดเมื่อราคาทองคำเนี่ยมันทำจุดต่ำสุดใหม่หรือ lower low แต่พอก้มไปดู demarker อ้าว มันกลับทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นหรือ higher low ซะงั้น มันเหมือนจะบอกเราว่า เฮ้ย ถึงราคาจะลงต่ำกว่าเดิมนะ แต่แรงขายข้างในจริง ๆ อ่ะ มันไม่ได้แรงตามแล้วนะ มีโอกาสที่แรงขายจะหมด แล้วราคากลับตัวขึ้นได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ส่วน bearish divergence ก็ตรงกันข้ามกันเลย คือราคาทำจุดสูงสุดใหม่ higher high แต่ demarker กลับทำจุดสูงสุดที่ต่ำลง lower high แสดงว่าแรงซื้อเริ่มแผ่วๆ อาจจะใกล้กลับตัวลง แล้วการเข้าเทรดด้วย divergence เนี่ยครับ มันต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณที่ส่งพลัง
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ divergence คือ แหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่มักจะบอกว่ามันเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้า หรือ leading signals ที่ดีเลยนะ คือมันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงข้างในของแรงซื้อแรงขาย ที่อาจจะยังไม่เห็นชัด ๆ บนกราฟราคา แต่ก็ไม่ใช่ว่าเห็น divergence ปุ๊บ จะกระโดดเข้าเทรดได้ทันทีนะคะ อันนี้ต้องระวัง เราต้องรอสัญญาณยืนยันเพิ่มเติมก่อนเสมอ เช่น การเกิดแท่งเทียนกลับตัวชัดๆ อย่างรูปแบบ hammer ที่เหมือนค้อน หรือ engulfing ที่มันกลืนกินแท่งก่อนหน้า หรือรอให้ราคามันทะลุเส้นแนวโน้มย่อยๆ ประกอบด้วยก็ได้ค่ะ
แสดงว่าต้องใช้ร่วมกับอย่างอื่นเสมอ
ใช่ค่ะ แล้ว divergence เนี่ยมักจะได้ผลดีในตลาดที่เริ่มจะหมดแรง หรือตลาดที่แกว่งๆในกรอบ ส่วน stop loss ก็วางเลยจุด low หรือ high ที่เกิด divergence ไปหน่อย อาจจะเผื่อสัก ยี่สิบ pips ส่วน take profit อาจจะตั้งเป้าไว้สัก หนึ่งจุดห้า หรือ สอง เท่าของความเสี่ยงที่เราตั้ง SL ค่ะ
ดูเหมือนจะมีอีกวิธีที่มองการกลับตัวจากตัว indicator เอง คือ Demarker Double Top Bottom อันนี้คือเราดูรูปแบบบนเส้น Demarker เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย เป็นการมองหารูปแบบกราฟคลาสสิกที่เราคุ้นเคยกันดี อย่าง Double Top หรือ Double Bottom แต่เราไปมองหา pattern นี้บนเส้น Demarker เองเลย Double Top ก็คือ Demarker มันขึ้นไปทำยอด สอง ครั้งใกล้ๆ ศูนย์จุดเจ็ด หรือ ศูนย์จุดแปด เนี่ยแหละ แต่ยอดที่ สอง มันทำสูงกว่ายอดแรกไม่ได้ มันบอกเป็นนัยยะว่าโมเมนตัมขาขึ้นเนี่ย พยายามแล้วนะ แต่ไปต่อไม่ไหวจริง ๆ ส่วน Double Bottom ก็ตรงข้าม คือ Demarker ลงไปทำฐาน สอง ครั้งแถวๆ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม โดยฐานที่ สอง มันยกสูงกว่าฐานแรก แสดงว่าแรงขายเริ่มจะอ่อนกำลังแล้ว
โห แปลกดีครับ การที่รูปแบบนี้มันเกิดบน indicator เนี่ย มันมีความหมายเอ่อเชิงลึกกว่าแค่เราดูราคาอย่างเดียวไหมครับทำไมเราถึงสนใจมัน
นั่นสิคะ นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือการที่ indicator ซึ่งมันวัดแรงส่ง หรือโมเมนตัมเนี่ย มันไม่สามารถทำจุดสูงสุดหรือต่ำสุดใหม่ตามราคาได้ มันสะท้อนถึงความอ่อนแอภายในของแนวโน้มนั้นๆ ค่ะ แม้ว่าราคาข้างนอกอาจจะยังดูดี หรือยังพยายามทำ new high low อยู่ก็ตาม มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่า เฮ้ย แรงส่งมันกำลังจะหมดนะ การรอให้pattern นี้มันสมบูรณ์ แล้วก็มีสัญญาณยืนยันจากแท่งเทียนบนกราฟราคาจริงประกอบด้วย ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งในการจับจังหวะกลับตัวที่น่าสนใจค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพรวมของกลุ่มกลยุทธ์ที่เน้นการกลับตัว หรือใช้ในตลาดที่แกว่งๆ ไม่ค่อยมีเทรนด์แล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกลุ่มที่เน้นการเทรดตามแนวโน้ม หรือ trend following บ้างดีกว่าครับ ในข้อมูลมีกลยุทธ์ไหนแนะนำบ้างครับ
มีแน่นอนค่ะ กลยุทธ์ที่ชัดเจนที่สุดในกลุ่มนี้เลยก็คือ Demarker Trend Continuation หลักการง่ายๆเลยคือ ซื้อเมื่อย่อในขาขึ้น และขายเมื่อดีดในขาลง โดยเราจะใช้ Demarker เนี่ยแหละค่ะ ช่วยหาจังหวะย่อหรือดีดที่เหมาะสม
อ๋อ แสดงว่า step แรกคือเราต้องระบุแนวโน้มหลักให้ได้ก่อน ถูกไหมครับ เหมือนข้อมูลจะแนะนำที่ใช้พวก moving average M A อย่างเส้น ห้าสิบ หรือ สองร้อย วันมาช่วยดูด้วย
ใช่เลยค่ะ การมีเส้น M A มาช่วยยืนยันเทรนด์หลักเนี่ยดีมาก ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเป็นขาขึ้น เช่น ราคาอยู่เหนือเส้น M A นะคะ เราจะไม่ค่อยสนใจสัญญาณ overbought จาก Demarker แต่เราจะรอจังหวะที่ Demarker มันย่อตัวลงมาในโซนประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ ซึ่งปกติโซนเนี้ยมันคือ oversold ใช่ไหมคะ แต่ในบริบทของขาขึ้น มันคือการพักตัว พอ Demarker ลงมาถึงโซนนี้ แล้วเริ่มมีสัญญาณกลับตัวขึ้นจากโซนนั้นละค่ะ คือจังหวะให้เราเข้า long ตามเทรนด์เดิมไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ กลับกัน ถ้าเป็นขาลง ราคาอยู่ใต้ M A เราก็รอให้ Demarker มันดีดตัว หรือเด้งขึ้นไปทดสอบโซน ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด แล้วพอเริ่มเห็นมันหักหัวลง ก็เป็นจังหวะเข้า short ตามเทรนด์หลักเดิมไป
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ คือเราใช้ Demarker เป็นตัวบอกจังหวะที่แนวโน้มหลักมันมีการพักตัวหรือ pullback แล้วเราค่อยเข้าร่วมตอนที่มันกำลังจะกลับไปทางเดิม
ฉลาดดีครับ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ ในการใช้ Demarker ตามเทรนด์ เห็นมีพูดถึง Demarker Support Resistance โดยใช้ระดับ ศูนย์จุดห้า ด้วย อันนี้น่าสนใจ
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เป็นการมองระดับ ศูนย์จุดห้า ของ Demarker ซึ่งมันคือค่ากึ่งกลางพอดีเนาะ ให้ทำหน้าที่เหมือนเป็นแนวรับแนวต้านแบบ dynamic ของโมเมนตัมเลย คือถ้า Demarker สามารถยืนอยู่เหนือ ศูนย์จุดห้า ได้ตลอดเนี่ย มันก็แสดงว่าโมเมนตัมโดยรวมยังเป็นฝั่งบวก หรืออยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ระดับ ศูนย์จุดห้า ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นแนวรับ พอ Demarker มันย่อลงมาทดสอบ ศูนย์จุดห้า แล้วเด้งกลับขึ้นไปได้ ก็เป็นสัญญาณให้เข้า long ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ถ้า Demarker มันอยู่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ก็แปลว่าโมเมนตัมเป็นฝั่งลบ หรือขาลง ระดับ ศูนย์จุดห้า ก็จะกลายเป็นแนวต้านแทน พอ Demarker ดีดขึ้นมาทดสอบ ศูนย์จุดห้า แล้วไปต่อไม่ไหว เริ่มวกกลับลง ก็เป็นสัญญาณ short ตามแนวโน้มขาลงเดิมไป
ใช่เลยค่ะ แนวคิดนี้มอง ศูนย์จุดห้า เป็นเหมือนจุดสมดุลของแรงซื้อแรงขาย การที่indicator มันยืนเหนือหรือต่ำกว่าจุดนี้ได้ มันก็บอกทิศทางของแรงผลักดันในตลาดได้ระดับหนึ่ง การใช้จังหวะที่Demarker กลับมาทดสอบระดับ ศูนย์จุดห้า แล้วไปต่อในทิศทางเดิม ก็เป็นอีกวิธีในการเข้าเทรดตามแนวโน้มที่น่าสนใจค่ะ
โอเคครับ เรามีกลยุทธ์สำหรับตลาดแกว่งตัว ตลาดมีแนวโน้ม แล้วเหลือกลุ่มสุดท้ายคือ การใช้Demarker ในสถานการณ์ที่ราคามันกำลังจะทะลุหรือ breakout ออกจากกรอบเดิมๆ อันนี้มีกลยุทธ์ไหนบ้างครับ
มี สอง กลยุทธ์หลัก ๆ ที่เข้าข่ายนี้นะคะ อันแรกคือ Demarker Breakout Confirmation อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยค่ะ คือเราใช้ Demarker ช่วยยืนยันสัญญาณเมื่อราคามันทะลุแนวรับหรือแนวต้านสำคัญสำคัญออกไป
วิธีใช้ก็คือ สมมติราคาทะลุแนวต้านขึ้นไป break out ขึ้น เราก็เหลือบไปดู Demarker ถ้ามันวิ่งอยู่เหนือระดับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็กำลังมีทิศทางชี้ขึ้นด้วย แต่อาจจะยังไม่ถึงโซน overbought จะจัดๆอย่าง ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นการยืนยันว่า เออ แรงซื้อหนุนการทะลุกรอบครั้งนี้จริง ๆ กลับกัน ถ้าราคาทะลุแนวรับลงมา Demarker ก็ควรจะอยู่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า และชี้ลงเพื่อยืนยันแรงขาย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็มีประเด็นสำคัญมากที่ข้อมูลเน้นย้ำสุดๆสำหรับการเทรด breakout คือ ต้องดูปริมาณการซื้อขายหรือ volume ประกอบด้วยเสมอ
อ๋อ ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
การ breakout ที่น่าเชื่อถือจริง ๆ มันควรจะมาพร้อมกับ volume ที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เพื่อช่วยกรองพวกสัญญาณหลอกหรือ false breakout ค่ะ การเข้าเทรดก็รอหลังเกิด breakout แล้ว Demarker ก็ยืนยัน ทางนั้นส่วน stop loss ก็อาจจะวางกลับเข้าไปในกรอบเดิมที่เพิ่งทะลุออกมาเมื่อกี้นิดหน่อย
เข้าใจครับ และอีกกลยุทธ์หนึ่งล่ะครับ ที่เกี่ยวกับ breakout เหมือนกัน
อีกอันคือ Demarker Volatile Breakout ค่ะ อันนี้จะแตกต่างนิดหน่อย คือจะเน้นหาโอกาสตอนที่ตลาดมันเงียบๆอะค่ะ หรือมีความผันผวนต่ำมากๆ ซึ่งมันมักจะเป็นสัญญาณบอกว่า เฮ้ย เตรียมตัวนะกำลังจะเกิดการเคลื่อนไหวที่รุนแรงตามมา หรือที่เรียกว่า volatile expansion
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าตลาดกำลังเงียบ โดยดูจาก Demarker
ให้สังเกตช่วงที่ Demarker มันเคลื่อนไหวแบบบีบตัวอยู่ในกรอบแคบๆ ค่ะ บริเวณกึ่งกลางเลย คือระหว่าง ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก มันจะแกว่งอยู่แค่นั้นติดต่อกันหลาย ๆ แท่งเทียน ซึ่งมักจะเกิดพร้อม ๆ กับที่กราฟราคาเองก็แกว่งตัวในกรอบแคบ ๆ หรือ sideway ไปด้วย สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ การที่ Demarker มันแกว่งแคบ ๆ กลาง ๆ แบบนี้ มันสะท้อนสภาวะที่ตลาดกำลังขาดความมั่นใจ หรือลังเล ยังไม่มีฝั่งไหนคุมเกมได้ชัดเจน
อ๋อ พอเห็น Demarker กับราคาเริ่ม ทะลุออกจากกรอบแคบๆนั้น ไม่ว่าจะขึ้นหรือลง ก็เป็นสัญญาณให้เราเข้าเทรดตามทิศทางนั้นไปเลย โดยถ้ามีvolume เพิ่มขึ้นมาสนับสนุนด้วย ก็จะยิ่งดีมาก
ถูกต้องค่ะ เป็นการดักจังหวะการระเบิดของราคาออกจากช่วงที่ตลาดมันพักตัวหรือสะสมพลังอยู่ค่ะ
โอ้โห ครบเลยนะครับ ตั้งแต่กลับตัวตามเทรนด์ไปจนถึง breakout นี่ครอบคลุมหลายสถานการณ์มาก ๆ แล้วยังมีกลยุทธ์หรือเทคนิคเสริมอื่น ๆ ที่ในข้อมูลพูดถึงอีกไหมครับ
มีการพูดถึง multi time frame demarker ด้วยค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นหลักการที่ควรจะใช้กับทุก ๆ กลยุทธ์เลยนะ คือการมองภาพรวมใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นก่อน เช่น เอชโฟร์ หรือ Daily เพื่อดูว่าทิศทางหลักแนวโน้มใหญ่มันไปทางไหน แล้วค่อยลงมาหาจังหวะเข้าเทรดที่แม่นยำขึ้นใน time frame ที่เล็กกว่า เช่น เอ็ม สิบห้า หรือ เอ็ม สามสิบ ค่ะ
อ๋อ การทำแบบนี้มันช่วยลดสัญญาณรบกวนใน time frame เล็กได้เยอะเลยใช่ไหมครับ อย่างเช่น ถ้า time frame ใหญ่เป็นขาขึ้นชัดๆเลย การที่เราเห็นสัญญาณ oversold ใน time frame เล็กแป๊บๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็นแค่การย่อตัวเพื่อขึ้นต่อ ไม่ใช่สัญญาณกลับตัวจริง
ใช่เลยค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การมองหลาย time frame มันช่วยให้เราเข้าใจบริบทของสัญญาณที่เราเห็นใน time frame เล็กได้ดีขึ้นมาก ๆ แล้วมันก็ช่วยให้เราเทรดไปในทิศทางเดียวกับภาพรวมใหญ่ ลดโอกาสที่จะไปเทรดสวนเทรนด์หลักโดยไม่จำเป็นค่ะ
ๆ เข้าใจแล้วครับ นอกจากนี้ยังมีพวกรายละเอียดปลีกย่อยอื่น ๆ อีกไหมครับ เช่น ค่า period ที่ใช้ตั้งค่า หรือการตีความระดับต่างๆ ของ Demarker
มีค่ะ มีค่าที่นิยมใช้กันทั่วไปเลยก็คือ สิบสี่ นะคะ แต่ถ้าใครต้องการสัญญาณที่เร็วขึ้นหน่อยสำหรับเทรดสั้นๆ หรือ scalping ก็อาจจะปรับลดลงเป็น ห้า หรือ เก้า ส่วนถ้าใครเทรดแบบถือยาวหน่อยเป็น swing trading อยากได้สัญญาณที่นุ่มนวลขึ้น ก็อาจจะเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด ได้ค่ะ ส่วนระดับต่างๆ ก็มีการตีความที่ละเอียดขึ้นไปอีก เช่น ศูนย์จุดแปด คือ overbought มาก ๆ แล้วนะ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปด ก็เป็นโซนเตือนเตือนๆ ศูนย์จุดห้า คือจุดสมดุล ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า ก็เริ่มมีแรงกดดันฝั่งขายแล้ว ส่วนถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง เลยก็คือ oversold มาก ๆ นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำให้ลองปรับใช้กลยุทธ์ตามช่วงเวลาของตลาดด้วยนะคะ เช่นช่วงตลาดเอเชียที่มักจะเงียบ ๆ ไม่ค่อยมีเทรนด์ก็อาจจะเหมาะกับกลยุทธ์ mean reversion มากกว่า ส่วนช่วงตลาดลอนดอนหรือนิวยอร์กที่คึกคักผันผวนสูง ก็อาจจะเหมาะกับกลยุทธ์ breakout หรือ trend continuation มากกว่าค่ะ
โห ข้อมูลครบถ้วนดีมาก ๆ เลยครับ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือข้อควรระวัง ที่ข้อมูลก็เน้นย้ำมาตลอดทางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำคัญมาก ๆ ข้อแรกเลยคือต้องจำไว้ว่า Demarker ไม่ใช่เครื่องมือวิเศษนะคะ มันทำงานได้ดีที่สุดในตลาดที่มีความผันผวนปานกลางถึงสูง แต่ถ้าตลาดนิ่งสนิท หรือตลาดที่พุ่งเป็นเทรนด์แรงจัด ๆ แบบแทบไม่ย่อเลย อันเนี้ย Demarker อาจจะช่วยอะไรได้ไม่มาก หรือให้สัญญาณหลอกได้ ข้อ สอง คือ ห้าม ห้ามใช้ Demarker เพียงตัวเดียวเดี่ยวๆเด็ดขาดนะคะ ต้องใช้ร่วมกับเครื่องมือวิเคราะห์อื่น ๆ เสมอ ไม่ว่าจะเป็น indicator ตัวอื่นอย่าง R S I M A Bollinger Bands หรือ Volume และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องดู price action หรือพฤติกรรมราคา รูปแบบแท่งเทียนประกอบการตัดสินใจเสมอเพื่อยืนยันสัญญาณ
และแน่นอนที่สุดคือเรื่องการวางแผน stop loss ทุกครั้งที่เทรดเพื่อจำกัดความเสี่ยง อันนี้ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ต้องมี stop loss เสมอ แล้วก็ต้องวางในจุดที่มันสมเหตุสมผลกับความผันผวนของตลาด และกลยุทธ์ที่เราใช้ด้วย ต้องหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดง่ายๆ เช่น การเชื่อ indicator มากกว่าราคาจริง ๆ หรือการไม่ยอมตัดขาดทุนเมื่อรู้ว่าผิดทางค่ะ
ครับผมสรุปแล้วนะครับ จากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาวันนี้เนี่ยทำให้เห็นเลยว่า Demarker นี่มันเอ่อเป็นเครื่องมือที่มีความยืดหยุ่นสูงกว่าที่หลายคนอาจจะคิดเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ดู overbought oversold ง่ายๆ แบบเดิมๆ แต่สามารถนำไปประยุกต์ใช้สร้างกลยุทธ์ได้หลากหลายมากๆ เพื่อจับโมเมนตัมแล้วก็หาโอกาสในตลาดทองคำได้หลายแง่มุมจริง ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่มุมมองที่สำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำนะคะ คือ ไม่มีกลยุทธ์ไหนที่มันสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หัวใจหลักจริง ๆ คือการที่เราต้องพยายามทำความเข้าใจสภาวะตลาดณตอนนั้นให้ได้ก่อน แล้วค่อยเลือกใช้เครื่องมือหรือกลยุทธ์ให้มันเหมาะสม การใช้หลาย ๆ เครื่องมือช่วยยืนยันซึ่งกันและกัน และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การมีวินัยในการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างเคร่งครัดมาก ๆ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมของการเทรดนะคะ การฝึกฝนในบัญชีทดลองหรือ Demo Account เพื่อทดสอบกลยุทธ์ต่าง ๆ ให้เราเข้าใจมันจริง ๆ และการจดบันทึกผลการเทรด หรือ Trading Journal เพื่อนำมาวิเคราะห์และปรับปรุงอยู่เสมอเนี่ย คือกระบวนการที่สำคัญที่สุดเลยค่ะสำหรับเทรดเดอร์ทุกคนที่ต้องการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เป็นบทสรุปที่ชัดเจนและสำคัญมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับสำหรับผู้ฟังทุกท่าน
จากกลยุทธ์ Demarker ที่หลากหลายมากที่เราคุยกันไปตั้ง สิบ แบบเนี่ย ลองนึกตามดูเล่น ๆ นะครับว่า ในสถานการณ์จริงที่ตลาดทองคำมันมักจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอยู่เรื่อย ๆ เช่น จากช่วงที่เป็นเทรนด์ชัด ๆ เลย เปลี่ยนไปเป็นช่วงที่แกว่งตัวในกรอบ หรือจากเงียบ ๆ แล้วกำลังจะเกิดการ breakout เราจะสามารถนำกลยุทธ์ Demarker เหล่านี้ มาผสมผสานกัน หรือปรับเปลี่ยนลำดับความสำคัญในการใช้งานได้ยังไงบ้าง เพื่อให้เรายังคงสามารถปรับตัว แล้วก็หาโอกาสได้ทันตามพฤติกรรมราคาที่มันเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ นั้น น่าจะเป็นโจทย์ที่ช่วยให้เรานำข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ไปต่อยอดความคิดได้ดีทีเดียวครับ